สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึง Imagen สุดโหด สุดฮิต สุดนิยมในเซิร์ฟนอกนะครับนั่นก็คือน้อง รีลิกซ์ นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟนอกเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟเกาหลีพวกนี้นะครับผมน้องเนี่ยจะเป็นตู้ที่มาก่อนตู้แมวแสงแค่ตู้เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรีลิกซ์กับแมวแสงตู้ติดกันนะทุกคน ถ้าเกิดเป็นตามนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหเงินในกระเป๋านี่คงจะไม่เหลือเนี่ย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการตัดสินใจอยู่บ้างนะครับว่าเฮ้ยเราจะทุ่มเทให้กับตัวไหนดีนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึง skill ของ รีลิกซ์ กันนะครับว่าทำไมนะฮะโอ้โหไปส่อง top เซิร์ฟเกาหลี top เซิร์ฟญี่ปุ่น ใช้กันทุกทีมเลยทั้งลานประลองทั้งแบบ deck ทั่วไปนะครับทั้ง guild war ถ้าเกิดเห็นตามคลิปของเซิร์ฟนอกเนี่ยก็คือแบบเอ้ยใช้กันหมดเลยตัวนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับอ่ะก็มาดูที่เซิร์ฟเกาหลีนะก็คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคือผมไม่ได้มีตัว รีลิกซ์ ให้เพื่อนๆได้แบบกด skill ลองดูอะไรแบบนั้นนะครับเหมือนน้องแมวแสงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายถึง skill ที่เราแปลกันมาแล้วกันนะครับผมเริ่มจาก Passive Skill ก่อนนะครับสำหรับ Passive เนี่ยก็เป็น Passive ที่เหมือนกับทาราโคน่าเหมือนกับฟูฟูอะไรแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับก็คือเพิ่มปริมาณ damage 1% ต่อ Imagen ประเภทโจมตีที่ร่วมทางด้วยนั่นเองนะครับก็คือเหมือนเป๊ะเลยนะ Passive นี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะก็เหมือนเดิมนะครับขัด3ปุ๊บก็ได้เป็น 2% นะครับขัด7ก็ได้เป็น 3% ครับเหมือนกันเป๊ะๆไม่มีอะไรที่มันผิดแปลกไปเลยนะครับทีนี้มาดู skill Active บ้างนะครับผม skill Active เนี่ยบรรทัดแรกเขาบอกว่ามันจะสร้างความเสียหายเนี่ย 47% ต่อฮิตนั่นเองนะครับคือ skill เขาเนี่ยจะเป็น skill ที่ค่อนข้างหลายฮิตอยู่นะครับเพราะฉะนั้น1ฮิตเนี่ยก็จะคิดอยู่ที่ 47% นะครับแล้วก็บรรทัดที่2เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยเข้าสู่สถานะตาบอดนะครับและโดนล็อกขาเป็นเวลา2วินะครับเรียกได้ว่าเป็น skill ที่เฮ้ย2สถานะเลยนะจากปกติตัวก่อนหน้านี้คือแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ stun knock down หรือว่า slow สถานะเดียวใช่ไหมแต่น้องลิลิกได้2สถานะเลยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 15% นะครับกับเป้าหมายที่ติด debuff กัดกร่อนนั่นเองนะครับกัดกร่อนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกไดโนเซลอสอะไรแบบนี้นะครับที่สามารถสร้างสถานะกัดกร่อนตรงนั้นได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่โหดมากเพราะว่ามันได้2สถานะแล้วมันทำให้ศัตรูอยู่นิ่งแล้วก็ติดตาบอดด้วยพอติดตาบอดเนี่ยก็จะเล่นยากนะถ้าเกิดใครเคยโดนพวก skill โดมของ Swordman อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเวลาตาบอดปุ๊บเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรอบข้างเลยนะเห็นแค่แบบจุดเล็กๆจุดตัวเองจุดเดียวแล้วก็ยังโดนล็อกขาอีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันขยับไปไหนไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะตายได้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่แหละฮะเป็นจุดที่ทำให้คนนิยมเล่น Relics กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทำไมในลานประลองก็เล่นเยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ลานประลองนะฮะในลานประลองเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสร้างความเสียหายเนี่ย 50% นะครับผมต่อฮิตนะครับต่อฮิตเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายวงกว้างอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยโดนใบ้ด้วยนะครับเป็นเวลา2วินั่นเองนะบรรทัดที่2เขาบอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนธาตุมืดนะครับแรงขึ้นอีก 20% นะครับเป็นเวลา4วินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ทีมธาตุมืดในลานประลองอาจจะเล่นได้มากขึ้นอย่างเช่นพวก ตัวที่นิยมมากๆอย่างเอบอนเทเร็กใช่ไหมที่เป็นกระทิงนะฮะก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นพวกไดโนเซลอสที่ใช้กันเยอะๆหรือบางตี้จริงๆก็อาจจะมีพอกพังบ้างที่ใช้อะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ combo ตรงนี้เนี่ยแน่นขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้เจาะเป้าหมายได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วใบอีกนะครับทำให้ศัตรูแบบใช้ skill ไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆนะครับผมแล้วก็ นิยมใช้กันสุดๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะเพื่อหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับน้องคนนี้เนี่ย Relix เนี่ยไม่ได้เป็น Emergent ประจำ episode นะครับคือจะไม่ได้มี skill ที่แบบ 1,000% ใน dungeon โน้น dungeon นี้ไม่มีนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น Emergent ที่มาแบบ โดดๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันฮะเพราะว่าตามไทม์ไลน์จริงๆแล้วเนี่ยน้องคนนี้จะมาก่อนแมวแสงแค่1ตู้ครับทุกคน ถ้ามาติดๆกันเนี่ยโอ้โห ไม่รู้เลยนะว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะฮะว่าระหว่าง Relix กับแมวแสงเนี่ยที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยาก ทุ่มให้ตัวไหนมากกว่าหรือว่าชอบตัวไหนมากกว่าละกันนะครับผมโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะและอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับ Ni no Kuni Cross World นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับที่ใต้คลิปนี้เลยฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ